สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เพชรจะพาเพื่อนๆนะครับมาตัดกิ่งนะครับตัดทางแล้วก็นะครับบอกประโยชน์สำหรับการตัดทางว่าเนี่ยนะครับจะมีประโยชน์ต่อเจ้าบอนกระดาษด่างของเรายังไงบ้างนะครับฝากติดตามชมด้วยครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น นะครับช่องที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับการปลูกนะครับแมกไม้นานาพันธุ์เลยเนาะนะครับวันนี้เนี่ยเพชรจะพาเพื่อนๆนะครับมาพูดเกี่ยวกับอันนี้ครับเจ้าบอนกระดาษด่างนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นไม้ตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมณปัจจุบันนะครับอ่าทีนี้บางคนเนี่ยมีการถามบ่อยมากเลยว่าเออแล้วเห็นเขาลงคลิปบ่อยๆนะครับว่าเขาเนี่ยมีการตัดนะครับตัดใบบอนกระดาษบางคนเนี่ยตัดให้เหลือแค่ใบบางคนตัดให้เหลือแค่สองใบแล้วทำไมต้องตัดอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะวันนี้เพชรก็มาจะมาไขข้อข้องใจตัวนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับเราเนี่ยก็เลี้ยงเหมือนกับที่บ้านเนี่ยบอนเนี่ยเชื่อว่าเป็นไม้หลายๆคนที่หลายๆหลายที่หลายๆบ้านปลูกนะนะครับอ่าไม่ใช่แค่ตัวบอนกระดาษนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นบอนอะไรบอนที่เราใช้แกงไม่ว่าจะเป็นแกงส้มแกงกะทิหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่ออดิบปัจจุบันนี้มีออดิบด่างด้วยนะครับอ่าอันนั้นแหละบ้านเพชรเนี่ยเมื่อก่อนปลูกเยอะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยตอนเราปลูกเนี่ยแม่ของเราเนาะก็จะชอบ นะครับตัดทางบอนเนี่ยไปแกงนะครับตัดทางบอนไปแกงเรื่อยๆเลยแล้วเราจะสังเกตเห็นว่านะครับคือพอทำไมยิ่งแม่เรายิ่งตัดอะใบใหญ่ใบใหม่ที่ออกมาเพื่อนๆมันก็จะยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเพื่อนๆสังเกตไหมว่าดังนั้นนะครับอันนี้เพชรคิดว่ามันเป็นแนวคิดวิธีเดียวกันครับเพื่อนๆนะครับที่จะทำให้บอนของเราเนี่ยนะครับโตเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ใบใหญ่ขึ้นเพราะพอเขาได้มีการผลัดใบอะนะครับเพื่อนๆก็คิดง่ายๆเลยครับมันก็เหมือนกันแหละกับบอนที่เราอาปลูกกินตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะพวกนี้เป็นไม้สายเดียวกันดังนั้นไม่ว่าจะเป็นวิธีการเลี้ยงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะเลี้ยงคล้ายๆกันครับอ่ะเข้าสู่เรื่องของเราเนาะโฟกัสในเรื่องของการตัดทางดีกว่าดังนั้นนะครับถามว่าทำไมต้องตัดทางของบอนนะครับอ่าเพื่อวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยนะครับแตกใบใหม่นะครับอ่าก็คือออกหลอดใหม่นะครับเร่งให้เขาเนี่ยออกหลอดใหม่ได้เร็วขึ้นแล้วก็ให้หลอดใหม่ของเขาที่ออกมาเนี่ยสวยสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นพวกบอนกระดาษเนี่ยบางทีเนี่ยใบเก่าเนี่ยเพื่อนๆนะครับใบเก่าพวกเนี้ยนะครับอ่ามันจะ สีสันอาจจะไม่สวยนะครับหนึ่งนะที่เป็นมองนะหนึ่งสีสันอาจจะไม่สวยการที่ทำให้เขาเนี่ยออกหลอดใหม่เนี่ยจะช่วยให้เขาเนี่ยอ่าหลอดใหม่ที่ออกมาเนี่ยจะช่วยให้เขาเนี่ยเร่งเม็ดสีนะครับอ่าในความเป็นความด่างมากขึ้นนะครับอ่านั่นคือแล้วก็ใบเนี่ยเขาจะโตนะครับอันนี้เอากรณีแรกก่อนนะก็คือทำไมต้องตัดใบก็คือเพื่อที่จะทำให้ใบใหม่ของเขาเนี่ยออกมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นด่างมากกว่าใบเดิมที่เราตัดทิ้งไปสองนะครับอ่าใบเล็กๆใบเก่าเนี่ยนะครับอ่าเนื่องจากใบใบทางบอนนะครับทุกใบเนี่ยเนื่องจากเขาเนี่ยจะต้องใช้รากเนี่ยจะดึงสารอาหารแล้วก็เอาไปบำรุงใบใช่ไหมครับเพื่อนๆดังนั้นถ้าเขามีใบเยอะก็เหมือนกับ รากที่ดูดออกมาเนี่ยก็ดูดเท่าเดิมดูดสารอาหารเท่าเดิมแต่ต้องคอยเฉลี่ยนึกออกไหมเฉลี่ยว่าเออต้องเอาไปเลี้ยงใบนั้นใบนู่นใบนี่ดังนั้นถ้าเราเนี่ยมีใบน้อยลงก็คือโดยการตัดใบนะครับอ่าเก่าออกเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยส่งสารอาหารไปลำเลียงใบที่เป็นอาจจะเป็นใบยอดหรือว่าใบที่เราเหลือไว้ให้ สมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นนะครับอ่าหรือนะครับข้อที่สามนะครับอ่าการตัดใบเนี่ยจะเป็นเหมือนการกระตุ้นนะครับกระตุ้นก็หมายความว่าเหมือนกับพืชทุกชนิดแต่เพื่อนๆนะครับหมายความว่าถ้าเขาเดินตัดใบโดนตัดก้านเนี่ยเขาก็พยายามที่จะดิ้นรนตัวเองให้ให้ยังไงให้ให้อยู่ได้อะเพื่อนๆนะครับก็อยู่ได้โดยวิธีอะไรก็คือนะครับเร่งสร้างทายาทสร้างลูกสร้างหลานดังนั้นนะครับข้อที่สามเนี่ยสำคัญครับอ่าก็อาจจะมีส่วนช่วยในการที่จะสร้างไข่ของเขาเนี่ยนะครับให้มีไข่ได้เร็วขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็รวมไปถึงการที่จะทำให้เขาเนี่ย อ่าพอเขารู้สึกว่าเออตัวเองเขาแย่แล้วถูกตัดใบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะออกรากเร็วด้วยเพื่อนๆซึ่งรากเนี่ยมันจะมีความสำคัญต่อบอนถ้ารากเขาสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยเขาก็จะออกไข่หรือว่าแตกหน่อใหม่นะครับให้ด้วยดังนั้นเนี่ยข้อที่สามเนี่ยเหมือนจะมีหลายประการนะส่งเสริมรากด้วยส่งเสริมรากแล้วก็ทำให้เกิดผลสร้างไข่นะครับอ่าแล้วก็พอรากดีรากงามรากอะไรก็ส่งผลให้ต้นเนี่ยแข็งแรงด้วยดังนั้นเนี่ยนะครับ สามสี่ ปัจจัยที่เพชรกล่าวมาเนี่ยนะครับนี่ก็คือเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงจะต้องตัดกิ่งก้านไม่ใช่ตัดตัดทางนะครับพูดเหมือนต้นไม้ทั่วไปเลยตัดทางเจ้าบอนกระดาษด่างนะครับดังนั้นคือเพชรบอกว่าเหมือนกับลูกค้าเนี่ยถามบ่อยเพชรบอกว่าเลี้ยงพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสเลยครับคิดเหมือนง่ายๆเลยนะบางทีไม่ต้องเอามาปลูกให้งดงามเหมือนในกระถางก็ได้บ้านเพชรเนี่ยปลูกลงพื้นไม่ได้เพื่อนๆเพราะส่วนมากเป็นปูนหมดเลยดังนั้นก็ต้องปลูกในกระถางนะครับอ่าดังนั้นการเลี้ยงบอนกระดาษด่างเลี้ยงแบบสบายใจเพื่อนๆเลี้ยงแบบเหมือนเหมือนเราปลูกบอนไว้แกงส้มแกงกะทิอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับอ่าก็ปลูกไว้แบบสบายๆชิวๆเพราะก็ไม่มีปัญหาอะไรมากครับเพื่อนๆเนี่ยเพชรปลูกมาเนี่ยก็หลายต้นแล้วเพื่อนๆนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเขาก็สามารถที่จะเติบโตได้นะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับดังนั้นเลี้ยงไม้อย่าอย่าเลี้ยงให้เครียดครับเพื่อนๆเลี้ยงให้มีความสุขแล้วก็แต่ที่สำคัญต้องหมั่นบำรุงเขานะใส่ปุ๋ยหมักใส่อะไรไปให้เขาบ่อยๆนะครับสัปดาห์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยน้ำจุลินทรงจุลินทรีย์ก็ลดให้เขานะครับอ่ะแน่นอนครับเพชรเชื่อว่าไม่นานเนี่ยเขาก็จะออกลูกออกหลานออกไข่ให้เพื่อนๆแล้วก็มีด่างสวยๆงามๆนะครับบางเนี่ยต้นนี้เดี๋ยวเพชรจะตัดให้เพื่อนๆดูนะเออวันนี้เพชรจะบอกว่าเพชรจะพาเพื่อนๆมาตัดใบนะครับแต่พูดลืมเลยกลายเป็นพูดแบบเห็นให้เห็นประโยชน์ของการตัดใบนะครับมากกว่าอืมแป๊บนึงนะเพื่อนๆเดี๋ยวเพชรขอสต็อปไว้แป๊บเดียวนะ มาแล้วครับวันนี้เพชรอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่า ไม่ค่อยสบายนะครับพอเจ็บคอเจ็บคอมากเลยเมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับเจ็บคอมากอ่ะทีนี้เดี๋ยวเพชรจะพาเพื่อนๆนะครับมาเดี๋ยว ดึงกล้องเข้าใกล้หน่อย อ่า ต้นที่เพชรจะตัดคือ ต้นนี้นะครับเพื่อนๆเพราะต้นนี้ใบเขาเยอะต้นนี้เพชรเพิ่งตัดไปนะครับอ่าต้นนี้ใบเขาเยอะอ่าเพื่อนๆครับวิธีตัดนะครับเพื่อนๆก็ตัดง่ายๆครับเพื่อนๆตัดใกล้ๆโคนเลยนะครับอ่าเนี่ยมีอยู่สองใบที่พี่จะตัดตัดก็คือใบซ้ายใบขวากับใบซ้ายนะครับใบนี้อ่ายิ่งตัดนะเพื่อนๆเห็นไหมว่ายิ่งเขาเนี่ยด่างสวยขึ้นนะ ไม่รู้นะตามมุมมองของเพชรนะแล้วก็รากเขาเนี่ยจะเป็นรากเหินแล้วเพื่อนๆไม่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนี่ยนะครับ อ่ามีรากอยู่เส้นหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยที่ปลายนิ้วของเพชรเห็นไหมฮะ อ่า โผล่ขึ้นมาเหนือดินแล้วเพื่อนๆนะครับก็ดินสมบูรณ์เกินครับเขาก็หาสามารถที่จะ หา ธาตุอาหารได้ได้กินได้ดีนะครับอืม กองเบียวอีกแล้ว อ่าเดี๋ยวเพชรจะตัดแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะเนี่ยจับตัดเลยครับใกล้ๆโคนเลยเพื่อนๆชัวร์ หนึ่งใบ เสียดายไหมมาก ชัวร์สองใบหมดแล้วเพื่อนๆนะครับอ่าใบของเพชรไปหมดแล้ว นะครับนี่ครับเพื่อนๆสองใบที่ตัดไปด่างสวยนะครับอันเนี้ย นะครับแต่เราก็อย่าเสียดายครับเพื่อนๆเพราะใบที่ออกมาใหม่นะครับเชื่อว่าต้องสวยกว่าอันนี้เขาเพิ่งออกครับเพื่อนๆเนี่ย ออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเขาจะได้ลำเลียงสารอาหารไปเลี้ยงนะครับใบยอดของเขาเนี่ยจะได้โตไวๆนะครับอันนี้เอาไปแกงส้มดีไหม <laughs> ไม่ใช่นะครับเอาทิ้งสิครับเอาแกงส้มทำไมนะครับอันนี้ตั้งไว้ก่อน บางทีก็เสียดายนะเพื่อนๆแต่บอกเลยว่าอย่าเสียดายครับเพื่อนๆตัดใจเหอะนะครับอ่าแน่นอนว่าเพราะมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับอ่าเพราะบางทีอ่ะใบเก่าๆเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ค่อยสวยแล้วด้วยนะนะครับแต่สำหรับสองใบนี้ยังสวยนะเพราะเพชรเพิ่งตัดไปคราวก่อนนะครับแต่อันนี้จะมาตัดให้เพื่อนๆดูวิธีตัดเนี่ยเมื่อกี้ลืมบอกครับเพื่อนๆตัดเนี่ยก็พยายามตัดเฉียงๆนะเพราะนะครับถ้าเราตัดป้านๆเนี่ยบางทีจะทำให้น้ำขังแล้วก็อาจจะเน่าได้นะครับวิธีตัดก็คือตัดแบบเฉียงๆเหมือนเรา โอ้ ครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็วิธีตัดก็ตัดง่ายๆเหมือนเมื่อกี้ที่เพชรบอกแหละครับพอดีเมื่อกี้มีเสียงแทรกเข้ามานะครับก็เลยทำให้คลิปวิดีโอเนี่ยหยุดไปนะครับพอดีน้องเขาโทรมานะครับจะมาน่าจะจะมารับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับไปเพราะเพชรเนี่ยขายต้นไม้ด้วยนะครับอ่าเป็นไงครับเพื่อนๆนะครับฟังเพชรแล้วก็เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเราถึงต้องตัดนะครับทางบอนกระดาษด่างนะครับอ่าอาจจะด้วยวัตถุประสงค์สรุปอีกทีนะครับอ่าที่เราต้องตัดก็คือหนึ่งนะครับเพื่อให้อ่านะครับเพื่อให้ รากเนี่ยเขาดูดซับสารอาหารนะครับแล้วก็เอาไปเลี้ยงนะครับใบยอดที่เราเหลือไว้เนี่ยได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็สองเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้ใบใหม่เนี่ยนะครับออกมาเนี่ยโอกาสที่จะด่างเนี่ยสวยขึ้นนะครับแล้วก็สามเนี่ยสามารถที่รากเขาเดินดีแล้วก็สามารถที่จะสร้างปมผลิตไข่ได้เร็วขึ้นนะครับด้วยการกระตุ้นอ่านะครับของเรานี้โอเคนะครับดังนั้นก็คิดว่าหลายๆคนคงนะครับได้ไขข้อข้องใจไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เพชรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ โทษทีนะครับเพื่อนๆรอบที่สามแล้วครับมีน้องเขาโทรมาตลอดเลยนะครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพชรค่อยโทรหาเขานะครับอ่านะครับก็เนี่ยสำหรับคลิปทั้งหมดเนี่ยก็เพชรขอ เป็นนะเพื่อนๆ บางทีคือแบบเหนื่อยนะครับการที่เราพออัดคลิปอัดอะไรเนี่ยแล้วก็มีสายโทรเข้าบ้างนู่นนี่นั่นบ้างมันดูแบบวุ่นวายมากเลยอะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเพชรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะนะครับเดี๋ยวพอดีน่าจะน้องเขาใกล้มาอะไรเงี้ยมีธุระพอดีพวกเราเนี่ยขายสายขายไม้ครับก็ไม่ได้มีเวลาค่อยว่างมากนักเนาะเดี๋ยวจะมีคนนู่นคนนี่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอัดคลิปไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อัดดีนี่เพื่อนๆนะครับวุ่นวายมากๆเลยนะครับอ่าสำหรับคลิปหน้านะครับเพชรจะทำคลิปอะไรมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆต่อนะครับฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีครับ